นี่ครับ ตัวเข็มขัดรัดนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอา คีมล็อกนะครับ บีบนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ควรจะเอา บีบให้ตัวเดือยตัวนี้นะครับ เข้ามาในร่องนะครับ แล้วก็ให้มันกดดันลงไปข้างล่างนะครับ แล้วมันจะเป็นตัวล็อก ตัวเข็มขัดออกมาได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยว สวัสดีครับ วันนี้พบกับ BirdCanDo เช่นเคยนะครับ วันนี้เบิร์ดก็จะมาแนะนำนะครับ ตัวท่ออากาศนะครับ ตัวเทียบนะครับ ที่พอดีผมเพิ่งสั่งซื้อมานะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่เลย ซึ่งราคาไม่แพงนะครับ อันนี้คือเป็นของเทียบนะครับ ต้องย้ำก่อนเลยครับว่าเป็นไม่ใช่ของแท้นะครับ แต่ผมก็ไปค้นหามานะครับ ว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วครับ ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็อยู่ที่ชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านขายนะครับ ร้านค้านะครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันพร้อมกันเลยครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยครับ โอเคครับน่าเรามาแกะกันเลย นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลย ของเก่านะครับ ซึ่งจะอ่าหมดสภาพนะครับ ก็จะแข็งนะครับ อันนี้ก็จะนิ่มกว่านะครับ อ่อนเลยครับ นี่ครับ มีการให้ตัวได้มากกว่านะครับ นี่นะครับ เลขนะครับ อันนี้ของเดิมติดรถนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเลขตัวนี้นะครับ หนึ่งเจ็ด แปดแปดหนึ่งขีดสองแปดสองสองศูนย์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็นี่เลยครับ หนึ่งเจ็ดแปดแปดหนึ่งขีดสองแปดสองสองศูนย์นะครับ นี่ครับสำหรับ Toyota นะครับ Wish นะครับ เอ เอ็น อี หนึ่งหนึ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันนะครับ ก็เริ่มจากนี่เลยครับ ใช้เป็น อ่าแหวนหรือบล็อกเบอร์สิบก็ได้นะครับ เนี่ยใช้บล็อกเบอร์สิบนะครับ คลายก่อนนะครับ แล้วก็คลายตัว กล่องดักอากาศ กล่องดัก อ่า กล่องเก็บเสียงนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ของผมนี่ก็เริ่มชำรุดแล้วครับ อันนี้ผมเอา กระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็เอากาวร้อนนะครับ อัดไว้ก่อนนะครับ ก็แก้ปัญหา ได้นิดหน่อยครับ ก็ยังไม่ไม่รั่วนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊ก วี เอส วี valve นะครับ ที่ต่อมาจากถังชาโคนะครับ กับตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวเราก็ดึง ปลั๊กออกก่อนนะครับ โดยการบีบนะครับ บีบ ปลั๊กด้านหลังนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ เราก็จะมีท่อนะครับ ด้านหลัง แล้วก็ท่อด้านล่างนะครับ ท่อเป็นท่ออากาศนะครับ ท่ออากาศแวคคัมนะครับ อันนี้ก็จะแน่นๆหน่อยครับ โอเค อันนี้หลุดละ แล้วก็มี อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ ท่อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ดึงนะครับ อันนี้ของผม ใช้มือดึงได้ปกติครับ ยังไม่แน่นมากเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ เดี๋ยวเอาไฟฉายก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูนะครับ ภายในนะครับก็จะมีนี่นะครับ กิ๊บนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวเข็มขัดรัดนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอา คีมล็อกนะครับ บีบนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ควรจะเอา บีบให้ตัวเดือยตัวนี้ครับ เข้ามาในร่องนะครับ แล้วก็ให้มันกดดันลงไปข้างล่างนะครับ แล้วมันจะเป็นตัวล็อก ตัวเข็มขัดออกมาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผม จัดการ เอา เดี๋ยวผมจัดการบีบตัวเข็มขัดล็อกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องออกมาก่อน โอเค เรียบร้อยครับ นี่เราก็จะดึงตัวท่อนนี้ออกมาได้ปกตินะครับ ดึงออกมาตรงๆเนาะ โอเค โอเคเนี่ยครับที่ผมบอกนะครับ บีบถ้ามันเข้าล็อกนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเกี่ยวไว้นะครับ มันก็จะออกง่ายนะครับ โอเคครับอันนี้ของผมตัวท่อนะครับเสื่อมสภาพนะครับก็ทำให้มันแข็งนะครับ แข็งเป๊กเลยนะครับ นี่ครับแข็งอ้าวไอ้นี่ หลุดครับรัดเองไปแล้ว นี่พอมันหลุดจากตรงเขี้ยวนะครับมันก็จะรัดปกตินะครับ โอเคเราทำข้างนอกให้ดูก็ได้นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ บีบให้ได้ไปแค่ปลายๆพอนะครับ ของผมมันใช้วิธีการดันอย่างนี้นะครับ ดันไปข้างหลังนะครับแล้วตรงนี้มันจะลงไปข้างล่าง นี่ครับ พอลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มันก็จะ ล็อกอยู่แบบนี้นะครับ โอเคโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของตัวเก่านะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลย โดยเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนก็ได้ครับตัว เซนเซอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเดือยกดลงไปเฉยๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แข็ง แข็งมากนะครับ ถ้าเราใช้คีมแล้วกดไม่ลงก็ผมก็แนะนำว่าเอาคัตเตอร์กรีดเลยก็ได้นะครับ เพราะ ยางตัวเก่ามันค่อนข้างแน่นนะครับ ผมลองจะลองคัตเตอร์นะครับ ค่อยๆเซาะลงไปนะครับ กรีดลงไปเบาๆนะครับ โอเค แล้วก็ ตอนนี้มันก็เริ่มให้ตัวได้นะครับ นี่ครับอ่าเริ่มปีละ เพราะว่าถ้าจะให้ดึงมาโดยปกติน่าจะดึงไม่ออกนะครับเพราะว่าท่อยางมันหมดสภาพนะครับมันก็แข็งมากนะครับ นี่เดี๋ยวลอง ตอกออกดูนะครับว่ามันจะออกไหม โอเค อืมนี่ครับเราก็ได้ตัวนี้ออกมาเลย ปุ๊บพอเราได้มาปุ๊บแล้วก็ลักษณะแบบนี้ครับ ดูตามเดิมครับ นี่อยู่อย่างนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์นี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลย นี่ครับของใหม่มันก็จะนุ่มๆนะครับ เข้าง่ายๆนะครับ โอเค นี่นะครับข้าวสุดก็จะอยู่แบบนี้ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็ ย้ายพวกนี้นะครับออกมาครับ การคลายออกก่อนนะครับ คลายตัว รัดนะครับ อืมอันนี้ก็มาใส่อันนี้ ปึ๊บนี่ครับ นี่ก็มาใส่อันนี้ แล้วก็ตัวเข็มขัดตัวนี้นะครับ ที่เราล็อกไว้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันมันจะดีดกลับมาอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวผม ดันใหม่ นะครับแล้วก็ดัน มาข้างล่างอย่างนี้ อ่ะเอาใหม่ไม่ได้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ปึ๊บออกมามาสวมนี่ ไว้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มันจะออกยากนะครับตัวนี้ก็ อาจจะต้องใช้คัตเตอร์ครับ บากก่อนนะครับ นี่ขนาดบากแล้วนะครับ ยังแน่นอยู่ ผมเจาะ สองอันเลย เนื่องจากมันค่อนข้างเก่านะครับ เก่าแล้วพลาสติกก็ เก่าแล้วก็ตัวยางค่อนข้างแข็งนะครับ อืมโอ้โห ครับ มันชุ่มเลยนะครับ นี่นะครับออกมาแล้วแบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีรอยอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้นะครับ เสียบเข้าที่ตัวนี้ มันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ ก็ต้องค่อยๆดันเข้าไปนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็เข้าไปสนิท เหมือนเดิมละ ต่อไปเดี๋ยวเราไปประกอบใส่รถกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่ เข้าไปที่ตัวรถเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจัด พวกตำแหน่งนะครับ ให้ เรียบร้อยนะครับ ถอดมาท่าไหนก็ใส่เข้าไปท่าเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่เข้าตัวล็อกเหมือนเดิมครับ แล้วก็จะใส่ท่อตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิม ท่อวาล์วหายใจนะครับ นี่ก็เป็นวาล์วนะครับท่อ นี่มีตัว เก็บเสียงนะครับ โอเคครับเพียงแค่นี้ก็ก็เรียบร้อยนะครับ นะครับ สำหรับการติดตั้งตัวท่ออากาศนะครับ นี่นะครับของตัวเก่านะครับ แข็งเป๊ะครับบีบไม่ลงครับของใหม่นะครับ นิ่มๆครับ แต่ก็ขอบอกอีกครั้งครับว่าอันนี้เป็นของเทียบนะครับไม่ใช่ของแท้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง BirdCanDo ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เบิร์ดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง BirdCanDo ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ